สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยนะครับทางเพจไทยนิยมนะครับและ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
YouTube คุณปิ๊บวันนี้มาร่วมรายการกับเราไทยนิยมชมอร่อยครั้งแรก
สุดยอดมาก
อยากมาทานข้าวกับเพื่อนวันนี้ผมจึงไม่ธรรมดา
อืม
ผมพามาที่ร้านในตำนานที่มีชื่อว่าย่งฮั้วคุณประสิทธิ์โวหเกียรติคุณช้างครับสวัสดีครับ
ช้างสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บสวัสดีครับ
คุณช้างที่จบคณะบริหารจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อ่า
นะครับ
อืม
เป็นเจ้าของร้านรุ่นสาม
รุ่นน้อง
สุดยอด
ย้อนกลับไปแปดสิบปีที่แล้วนะครับคุณช้างก็เพิ่งเกิดพอดีแต่เวลานี้ผมพูดถูกใช่ไหมแปดสิบปี
มากครับ
แปดสิบกว่าปี
ผมจำได้ถ้าถามรุ่นอากงเราต้องเคยมาทาน
กว่าปีอืม
ครับ
ครับ
นะครับรุ่นคุณพ่อเราเคยมาทาน
เออ
อืม
มารุ่นเราก็เคยมาทาน
ใช่คุณตาผมเนี่ยกับร้านย่งฮั้วเนี่ยจะเป็นชื่อที่ท่านจะพูดตลอดเวลาเลยสมัยคุณตาผมยังอยู่ผมจำได้
ครับ ครับ
บอกเป็นหนึ่งในภัตตาคารที่เรียกว่าอยู่ในดวงใจ
ครับ
อ๋อครับ
ว่าย่งฮั้วเนี่ยเป็นศูนย์กลางเป็นจุดศูนย์รวมของความรักความอบอุ่นและครอบครัว
หลายคู่แต่งงานที่นี่
น่าจะหลายคู่
เออ
ครับ
แหมผมก็แหมชักอยากพาคุณจ๊ะจ๋ามาแต่งอีกรอบ
อันนี้อย่าลืมเชิญผม
เดี๋ยวก่อนผมถามนิดนึง
ชุดเจ้าสาวสีชมพู
ครับ
เมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยฮะเมนูมีอะไรบ้างเหมือนตอนนี้ไหม
ครับ
ไม่น่าจะเหมือนเอาจากคำเล่าแล้วกันนะฮะจาก
เออ ครับ
อืมครับครับ
คำเล่าผมมามามารุ่นคุณพ่อนะครับ สมัยก่อนก็คือเริ่มจากร้านกาแฟ
โอ้
ตั้งแต่รุ่นรุ่นของ
อืมเป็นร้านกาแฟ
โอ้
อ่าเรียกว่าอากงอาม่า
ผมเป็นร้านกาแฟก่อนนะ
นะเป็นร้านกาแฟมาก่อน หัวมุมห้องเดียวเล็ก
ครับ
อืม
ๆนะครับ
อืม
อืม
ก็ทำจากร้านกาแฟก็ประยุกต์มาเป็นอาหารตามสั่งในในยุคนั้น จะเป็นพวกคล้ายๆของไหหลำนะฮะ
ครับ
อาหารไหหลำนะครับครับ
นะฮะ ในในยุคในยุคนั้นนะฮะจะเป็นพวกคล้ายๆปัจจุบันจะคล้ายๆพวกกุ๊กช็อปอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
อ่
ใน
อ่า
เริ่ม
า
อืม
เริ่มจากตัวนั้นพวกสตูพวกอะไรนะ
ครับครับ
อืม
อ๋อ
นะฮะ
อืมอืม
โอเค
นะพอจากยุคนั้นมา
อืม
พอเข้าสู่ยุคคุณพ่อเนี่ยพ่อจะมาในยุคของ อ่าเปลี่ยนมาเป็นสุกี้
ครับ
สุกี้เพิ่งเพิ่งเข้ามาในยุคแรกๆในเมืองไทยตอนนั้นประมาณ
ที่ อืม
สามสี่ เจ้า
อืม
แต่ถ้าย้อนไปสองสี่แปดสิบกว่าๆเนี่ยนั่นยุคสามเกลอเลยนะ
ครับ
คนนิกรกิมหงวนนะ
อ่าก็ยังอยู่นี่อยู่ในยุคสามเกลอ
โอ้โห
ใช
ด้วยร้านนี้
่ใช่ใช่
อืมอืม
ครับ
โอ้โหเผลอๆคุณปออาจจะเคยเขียนไว้
เออครับ
หลังจากร้านสุกี้เป็นไงครับ
อ่า
สุกี้ก็ พัฒนามาเรื่อยๆเป็นจีนแต้จิ๋ว
ครับ
อ๋อ
อืม
นะครับเรื่องพ่อได้ไปไปเหมือนกับไปเป็นพนักงานอยู่
เริ่ม ไหหลำมาเป็นแต้จิ๋ว
ในครัวของร้านอาหารใหญ่ๆสมัยก่อน
ครับครับครับ
ก็มาประยุกต์ทำแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแต้จิ๋วในเชิงของโต๊ะจีนเริ่มมีโต๊ะจีนแล้วฮะในช่วงนั้น
อ่า
อ่
โต๊ะจีนสองสา
โอเค
า
มร้อย บาทสมัยก่อน
โต๊ะโต๊ะจีนนี่สักกี่ปีมาแล้วครับขอโทษเอาถ้าเกิดว่า
ครับ
ในยุคคุณพ่อก็คงต้องประมาณ
เอารุ่นคุณพ่อ มีห้าสิบเนาะ
ห้าสิบปีฮะ
สองสามร้อยบาทนี่ต่อโต๊ะเหรอหรือว่า
ห้า
เห็นแกเล่านะฮะต่อโต๊ะ
โอ้โห
สมัยก่อน
สมัยก่อน
ราคายุคนั้น
แต่คุณก็ต้องลองคูณแบบสมัยปุณกร
เยอะอยู่นะ แพง
เยอะ
กิมหงวนคุณต้องคุย
อยู่นะ
เห็นเหมือนแกพูดนะฮะ
คูณแบบ สามสิบอะไรเงี้ยสองสาม
ใช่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 
เออใช่ใช่
สามร้อยก็อาจจะประมาณเก้าพันแต่วันนี้ผมว่าคุณพ่อภูมิใจนะเพราะว่าการสืบสานตำนานมาแปดสิบปีไม่ง่ายเนาะนะ
แน่นอน อืม
ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย
ครับเพราะว่าอย่างคุณช้างทำมาวันนี้คุณดูหน้าตาดิอันนี้คืออาหารในตำนาน
เออน่ากินมาก
อืม
จานนี้ก่อนครับจานนี้คือที่สุด
อ๋อครับอันนี้เรียกว่าไก่ไฟแดง
อันนี้
ไก่
อืม
ไก่
ไก่
ไฟแดง
ไฟแดง
ไฟแดงเคยได้ยินมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ อื ไปซูมนาฬิกาเข้า
อืม
อ้าว
นี่นี่เดี๋ยวตั้งให้โอเคได้
โอเค
อืม
ป่ะ
ได้ได้
อืม
เป็นไงป๋าอามเป็นไงบ้าง
แหมน้ำตาตื้นเชียวนะ
อร่อยมาก อืมอร่อยจริ
ทำเป็น
<laughs>
ง
ทำเป็นน้ำตาคลอ
ซึ้งใช่ไหมล่ะ ซึ้งเชียวนะ
อืม
อร่อยจนน้ำตาซึมใช่ไหม
อร่อยอร่อย
มานี่
อืม
ลองลองลอง
โอ้โห
อืม
มานี่มามา
เป็นไงเป็นไง
คือดีเพราะว่าแปลกไปกว่าที่เราเคยรับประทานเนาะ
นี่ ถือว่า
เอาจริงๆนะ
ไงครับผอเจนพบชิมสิครับ
โช
นี
โอ้โห
อร่อย
่โอ้โห
ดีไหมดีไหม
นี่แหละครับทานแล้วจะเสน่ห์แรงเหมือน
ใช้มือเลยไหม
ผอในเรื่องแรงเงา
ไก่ไฟแดงใน
ไก่ไฟแดง
ในสายตาของ
ครับ
คุณช้างเป็นไง
เอ๊บ มามันน่ารัก
ครับ ทำยังไงอะไรยังไง
ตัวนี้ก็คือไก่แล่เนื้อติดหนัง
อ่า
อืม
ครับ
คล้ายๆเป็ดปักกิ่งนั่นแหละ
อ่า
อ่าอาจจะ
เออเออ
อร่อยอร่อย
จะแตกต่างกับเป็ดปักกิ่งตรงที่เป็ดปักกิ่งจะเป็น
อืม
เป็นหนัง
หนังล้วน
หนังล้วนๆนะ
ครับอันนี้คือแบบ
แต่ตัวนี้น่าจะเก่ากว่านะ
ๆนะ
จริงป่ะฮะ
ขอมาก่อน
นะอันนี้
อ๋อเป็นเป็นสูตรเก่าแก่กว่าเป็ดปักกิ่งอยู่
อ่าน่าเก่ากว่ากว่า
อืม
สุดยอดอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้น่าจะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อืม
น่าจะไม่ไม่มีร้านไหนทำนะเท่าที่ผมดูในเมนู
อืม
ครับ
ของแต่ละร้านนะ
ไม่ไม่เห็นนะ
จากไก่ไฟแดงเราไปที่ไหนดีครับ
ไก่ไฟแดงก็
ครับ
เอาส่วนไหมครับ
อ๋อส่วนต้องทานร้อนๆเนาะทานร้อนๆครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณดูหอยซะก่อนนี่แบบโอ้โหหอย
ไกลหน่อย
นี่
ใหญ่มาก
เออ
ก็ตามฤดูกาลคัดใหญ่ที่สุดตามฤดูกาล
ไอ้ยะ โอ
ตามฤดู
ขอบคุณครับ
้ตาม
กาล
เออ
ที่เหมาะในการมาผัดอย่างเงี้ยนะ
ฤดูกาล
ที่มาเป็นอย่างนี้เราไม่ใช่แบบใหญ่เป็นหอย
ขอบคุณครับ
นี่
เอาไม่ไม่
นางรมที่ทานสดมาแบบนั้นอันนี้
อ่าโอเค
ไม่ใช่
คือใหญ่แบบตัวอวบอ้วน
อ่า
นะเพื่อมาทำอ้อส่วนได้กำลังดี
ใช่
แม่พี่อาร์มนี่ติดใจกับขนาดเป็นพิเศษ
อืม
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 เขาเรียกคนตื่นมาหอย
อืม
จะมีจะมีบางช่วงนะฮะที่ไม่อาจจะไม่ได้ไซส์นี้
แม่
รสชาติของเอ่ออ้อส่วนกระทะร้อนที่เนี่ย
ดีนะ
ครับ
มันเป็นเหมือนอ้อ
อร่อย
เฮ้ย
ส่วนแบบโบราณนะ
เฮ้ยรสชาติไม่
ใช่
มีรสชาติไม่เหมือนที่อื่นอยู่นะ
เหมือนที่อื่นนะเออ
ครับ
รสชาติไม่เหมือนที่อื่นครับ
นะเป็นรสชาติที่ผมว่า
แป้งก็ดี
นุ่มนวล
อืม
อย่างนี้อย่าง
นะ
เกรียม
นี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
เกรียมนิดนิดที่ใหญ่อันนี้ที่ใหญ่สี่ร้อยบาท
โน้
เฮ้ยโอเค
โอเค
สี่ร้อยบาท
โอเค
เลย
แต่คุณดูหอย
อืม
เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้
คุณดูหอย
ต้องมาอีกแล้ว
จากหอยแล้ว
ดีไหมดีไหม
อืม อร่อย
นี่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งเลยพี่ช้างความสด
นะครับ ครับ
ครับผม
นะฮะนี่สดต้องเรียกว่าโอ้โหแบบพรีเมียมเลยนะ
อ๋อ
นี่จะต้องมีแหล่งสั่งแบบเฉพาะประจำที่เราไว้ใจกันได้เลยไหมครับคัดไซส์คัดขนาดคัดอะไร
อ๋อครับครับ ก็เป็นร้านร้านสั่งประจำนะ
อืม
อืมส่งรายวัน
ก็ส่งรายวัน
โอ้โห
อ่าใช่ไหมโอเคเออเพราะไม่งั้นไม่สดอย่างนี้นี่
ข้างหน้าผมคืออะไรคุณช้าง
อันนี้คือเนื้อไก่ของไก่ไฟแดง
เลือกได้ไหมฮะเราก็เอาเนื้อไก่มาทำทอดกระเทียม
ส่วนใหญ่จะแนะนำทอดกระเทียมเพราะว่า อ่าไปทำอย่างอื่นก็ จริงๆก็ได้นะฮะแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ทำทอดกระเทียมก็เลยทำทอดกระเทียมมา
ครับ อร่อยสุด
จะ
โดยตลอด
อร่อยสุดนะ
ชอบทอดกระเทียม อ่า
มีความเป็นไก่ทอดกระเทียมที่เหมือนกับว่า
อืม
มัน มันนุ่มอ่ะแล้วคุณคุณเคยทานแบบไก่รวนเค็มไก่ไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ย
พยายาม
เชื่อเพื่อนเชื่อเพื่อน
คล้ายๆไหม
เชื่อเพื่อน
เออ
อ่า
พยายามพยายามจะทำให้ได้ไก่ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแบบนั้นเลย
อันนี้คั่วเค็มใช่ไหม
เออ
กระเทียมเขาอืม
อร่อยมาก
อืม
อร่อยจริงเลยลองต้องลองทานต้องลองทาน
คุณปิ๊บคุณปิ๊บ
อันนี้คือโอ้โหทำได้ดีเลยอ่ะ
อืม
ดีมาก นะครับ
ไก่ไฟแดง
ส่วนวันนี้ที่แนะนำพวกเราบอกว่าที่นี่มีชื่อเรื่องกระเพาะปลา
โอ้โห
นะครับอันนี้เป็นสูตรแบบแปดสิบปี
ครับผม อ่าก็ทำสูตรนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนเลย
ยุคก่อนตั้งแต่ยุคอากงอ่ะพูดง่ายๆนะครับตั้งแต่เรียกว่าทำทานเองที่บ้านน่ะเพราะอากงตอนนั้น
นะ ครับ
อืม
ทำเป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะว่าอากงก็มีฝีมือด้านการทำอาหาร
ก็ก็มีฮะ
แน่แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอืมอืม
พอมีบ้างต้องบอกว่าพอมีบ้าง
ใช่ไหมฮะ อืม แบบมารุ่นคุณพ่อนี่เก่งสุด
นะครับ แล้วก็เนื่องจากได้ไป
เพราะว่าคุณพ่อเป็นเชฟไง
ได้ได้ไปได้ไปดูที่อื่นมาได้
หมายถึงว่าเป็นเชฟของภัตตาคารใหญ่ๆด้วยแล้วมามาพัฒมาพัฒนาที่นี่ต่อ
คือ
แต่ที่สืบทอดฝีมือวิชาจากคุณพ่อผมเนี่ยคุณช้างนี่แหละ
ใช่ครับ
กระเพาะปลาที่นี่เป็นไงครับคุณช้าง
อ่า
แนะนำยังไงดีครับ
อืม
จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ ตัวดีๆของกระเพาะปลาราคาสูงๆนะเนื่องจากเราเราทำตามราคาที่
เออ
ครับ
รับได้แต่ก็พยายามคัด
อืม
ในเกรดที่ คิดว่าดีที่สุด
ครับ
นะฮะก็ ไม่แข็งไม่กระด้างนะฮะเอามาทำแล้ว
อืม
ยังนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไม่หด
ใช้ของดีอ่ะ
เนื้อไม่หาย
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
ต้มต้มไว้นานๆเนื้อก็ไม่ได้หายอะไร
อืม
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ฮะกระเพาะปลา
อันนี้ที่กลาง
อันนี้จะมีอยู่หลายที่นะมีเล็กมีกลางมีใหญ่อันนี้
ใช่ครับ
อ๋อที่กลาง
ถือว่าเป็นกลาง
ครับ
กลางนี่สามร้อยบาท
เป็นกลางนะครับ
ใช้ได้เลย
คิดดูดิ
อืม
สามร้อยบาทคุณเต็มชามขนาดนี้
เออ เออโอ้โห
คุณปิ๊บคุณปิ๊บดูก่อน
เออ
ผมจะลองทานกระเพาะปลานะครับในตำนานให้คุณผู้ชมได้ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ
แต่ถ้า
ไม่ต้องปรุง
อืม
เนี่ย
อืม
ผมถึงบอกว่ากระเพาะปลาที่นี่นะมีรสชาติส่วนตัวผมผมมีหวานธรรมชาติ
อืม
หวานธรรมชาติมี
หวานเค็ม
ติดหวานนิดหนึ่ง นะ เค็มเค็มไม่มากเค็มไม่มาก
ใช้ได้ใช้ได้ เออ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือกระเพาะปลาแท้ นะครับคือคุณทานกระเพาะปลาแบบนี้
อืม
ได้แบบเรื่อยๆสบายๆนะครับไม่แพงแต่อร่อย
อ่า
นะครับไม่ควรพลาดกระเพาะปลาน้ำแดง
กลิ่นเปรี้ยว
อันนี้คุณช้างแนะนำ
นี่ก็มีมีกลิ่น
อ่าอันนี้ก็คือ
อืม
เมนูนี้
คือผัดจับฉ่ายอะฮะ
อยาก
ผัดจับฉ่ายโอ
ผัดจับชายโอ้ไม่เห็นนาน้แล้วครับ
เนี่ยที่เนี้ย
อันอันนี้ทำไมถึงแนะนำครับ
ใช้วุ้นเส้นที่มันไม่ได้เป็นวุ้นเส้นแบบทั่วๆไป
นี่ก็สุดยอด
ไม่ได้เป็นวุ้นเส้นทั่วไป
อ่าอันนี้เป็นวุ้นเส้นแบน
เออแปลกอีกในชีวิตเพิ่งแบบเคยเห็นวุ้นเส้นแบน
อืมลองดูฮะว่ามันกรึบกรึบไห
อ่าลองดู
<laughs>
มกรึบกรึบไหม
ครับ
นะครับ
อืม
ลองดู
แต่ถ้าจะไปทำเมนูพวกอบวุ้นเส้นมันก็ธรรมดาหน่อย
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันอันนี้น่าจะเข้ากว่า
และอันนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับผัดจับฉ่ายแล้วก็เป็นวุ้นเส้นแบนความรู้สึกผมนะไม่ไม่เหมือนวุ้นเส้น
<laughs> ผัดจับฉ่าย
เป็นออกทรงแบบ
อืม
เออบะหมี่แต่ว่าแต่ว่าเป็น
อืม
อืม
อีกอรรถรสหนึ่งคุณต้องลองเองอร่อยแปลก
อืม
อืม
เพิ่งเคยทานที่นี่ที่แรกนะ
โอ
ครับ
มีใคร้เคยเคยได้ยินหรือทานวุ้นเส้นแบนไหมพี่ปิ๊บเคยป่ะ
ไม่เคยไม่เคย
มีแล้วจะมีกระเพาะกระเพาะหมูนะ
อ่าก็
ไหนอ่ะ
กระเพาะหมูเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ในเนี้ยนะฮะเนี่ย
วุ้นเส้นอร่อยจังเลยอ่ะ
อืม
เนื้อแปลกเนาะ
อืม
อืม
แปลกแปลก
ใส่ดิ
อืม รับประทานง่ายนะฮะ
ครับผม
อืม
ฮะฮะฮะ
มันก็ที่เอาเรื่องเมนูนี้เพราะพอผัดวุ้นเส้นไปมันก็จะดูดพวกซอสเข้าไปด้วย
เออน่ารัก
อืมอืม
อืม
นะมันก็
อืม
อืม
ใช่
ทำให้มีเอ่อรสชาติที่แบบแปลกไปนะพอเป็นวุ้นเส้นบาง
เฉพาะตัวเฉพาะตัว
อืม
อืมอืม
กินแล้วอร่อย
ไม่เหมือนที่ไหน
ได้ยินว่าย่งฮั้วเนี่ยนอกจากที่แบบตอนนี้มีสามสามสองชั้น
กินแล้วอร่อย
ตอนนี้ทำแค่สองชั้นเองครับ
สองชั้นนะครับก็ยังรับจัดงานอยู่นะครับใครจะมาจัดงานเอ่อเหมา
ก็ก็ก็ทำได้ ก็
ทั้งห่อเลย
ทั้ง
ภัตตาคารเลยอย่างที่แต่ก่อนเคยทำก็ได้
ก็ก็ ก็ได้ฮะ
นะครับอะไรต้องสั่งจองก่อนไหมฮะ
คือปกติก็จะมีเรื่อยๆนะฮะ
ไทยนิยมมาชมที่นี่แล้วก็อร่อยมากๆวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคุณประสิทธิ์โวหเกียรติคุณ
คุณช้าง
ครับ
ช้างครับ
ดีครับขอบคุณ
ผมขอบคุณคร
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ับ
ครับ
ยอด
รสชาติที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและนี่คือหนึ่งตำนานของร้านอาหารในดวงใจครับจากไทยนิยมชมอร่อยนี่คือร้านย่งฮั้วภัตตาคารวันนี้ผมคุณตือคุณจิ๊บคุณปิ๊บรวมถึงคุณช้างลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ